โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมช่างริท Smile IT Service นะครับก็วันนี้จะมารีวิวงานซ่อมตัว body นะครับผมจะเป็นบริเวณพอร์ตชาร์จตรงนี้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยเสียบไม่ได้เลยตัวพอร์ตชาร์จตรงนี้มันดันเข้าไปด้านในนะครับผมเพราะว่าตัวขาล็อกเนี่ยมันล็อกไม่อยู่นะครับตอนนี้ก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไฟสถานะก็ขึ้นชาร์จแล้วนะครับ นี่กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็สามารถชาร์จไฟเข้าแบตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถเปิดใช้งานเครื่องได้นะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ ผมที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัว body แตกนะครับ ผมสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook หรือจะเป็น Line Official นะครับผม ตอนนี้ร้านมีทั้งหมด 10 สาขาแล้วนะครับ ผมก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับใครอยู่ใกล้สาขาไหนครับสามารถแวะเวียนเข้าไปใช้บริการได้นะครับผม
ไม่ได้รับใช่ปะ
ยังไงวันนี้ช่างที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม มีอะไรไว้เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกรอบนึงครับ สวัสดีครับ